หิวจังอยากกินข้าวมันไก่ วันนี้นัดกับเก้าพาเที่ยว มาที่จังหวัดปทุมธานี ขับรถเลี้ยวเข้ามาที่วัดดาวดึงส์จอดรถกันได้ตามอัธยาศัยลานจอดรถกว้างมาก เดินลัดเลาะตามทางมาที่ใต้สะพานปทุม2ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ใต้สะพานนี้มีร้านค้าขายอาหารมากมาย แต่ขอมุ่งหน้าไปที่ร้านข้าวมันแอนเตี๋ยวไก่ปทุม2วัดดาวเสาบ้านใหม่ มีทั้งข้าวมันไก่และเตี๋ยวไก่ให้เลือกกิน แต่วันนี้ขอจัดเป็นข้าวมันไก่ จานใหญ่ๆ สักหนึ่งจาน อาจต้องรอคิวนิดนึง เพราะคนเยอะมาก เลยนั่งชมวิวไปพลางๆก่อน เพราะที่นี่ติดริมน้ำเจ้าพระยา วิวสวยมาก ไม่นานข้าวมันไก่ที่สั่งไว้ก็ได้แล้วโอ้โหจานใหญ่และเนื้อเยอะมาก ไม่รอช้า ลุยกันเลย ที่นี่น้ำจิ้มเขารสเด็ดจริงๆ บวกกับเนื้อไก่ที่แน่น หนังหนุบหนับ ข้าวมันก็หอมหอม กินไปชมวิวริมน้ำไป แหมช่างดีเสียเหลือเกิน กินเสร็จด้วยความอร่อย ขอสั่งกลับบ้าน ให้ญาติพี่น้องได้ลิ้มลองความอร่อยสัก10กล่อง วันนี้นัดกับเก้าพาเที่ยว อิ่มแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ